สวัสดีครับพบกับครูหนุ่ยอีกแล้วนะฮะวันนี้ ครูหนุ่ยจะมาสอนวิธีการ setting สเก็ตบอร์ดนะครับ ถ้าคุณเล่นเป็น คุณก็ต้องซ่อมเป็นด้วยนะฮะเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับ เรามาเรียนรู้วิธีการ setting สเก็ตบอร์ดของคุณกันนะฮะ เวลาที่คุณซื้อสเก็ตบอร์ดมาจากร้านสเก็ตแล้ว คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันรู้สึกเล่นยากจังเลย เพราะคุณยังไม่ได้ setting มันแน่ การ setting นั้นง่ายนิดเดียว นี่คือสเก็ตบอร์ดนะครับเขาเรียกว่า street skateboard นี้แบบนี้ก็จะมี bushing ลูกยางแบบนี้ มันง่ายมากๆเลย ถ้ามันแข็งเกินไปไม่มี tool ใช่ไหมหาปัจแจเบอร์ 14 นะครับ เป็นแหวนแข็งอะไรอย่างนี้แล้วคลายออก ถ้ามันแน่นมาจากร้าน รู้สึกว่ามันแข็งมันกดไม่ได้ไปเราก็คลายออกเนี่ยคลายอย่างนี้ทีนิด อึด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 ถึงล้อเห็นไหมแค่นี้พอแล้วก็ลองเล่นดูก่อน ยังแข็งอีก แล้วก็ เกาะอันนี้ใหม่ ปลายชนล้อ หันออกไปปุ๊บ ชนล้อ พอ แล้วก็ลองเล่นใหม่อีกทีนึง จนรู้สึกว่าได้แล้ว แค่นี้เองจบเซิร์ฟสเก็ตก็เหมือนกันครับ นี่ฮะเซิร์ฟสเก็ตก็จะเป็น bushing สำหรับตัวที่เป็น bushing นะครับ มาจากโรงงานเลยมันก็อาจจะแบบแข็ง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 หน่อย เราก็เซ็ตเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นตัวที่ถูกสุด วิธีการ setting ก็เหมือนกัน ถ้ามันแข็งเกินเราต้องปรับ ขนาดตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องพยายามนึกถึงตัวเราเองว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่ เซ็ตเท่าไหร่ อ่ะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเคยเจอกันบ่อยๆเลยก็คือ บางคนแบบว่าขาให้อ่อนอ่อนมากๆเห็นไหมฮะ จนลูกยางเนี่ย มันไม่จับกับตัวเหล็กตัว kingpin มันก็จะหลุดมันหลวมไง มีวิธีเดียวแก้คือ แกะออกครับ แล้วก็คว่ำลงนะฮะคว่ำลง คว่ำลูกยางลงไปแบบนี้ แค่นี้เอง คุณไขแค่ไม่ต้องมากเลยคราวนี้อ่อนแบบ นอกแนกนอกแนกนอกแนกเลยถ้าเกิดใครชอบที่อ่อนๆนะวิธีแก้ แล้วมันจะไม่หลุดเลย ใครที่ชอบหลุดบ่อยๆทำอย่างนี้นะครับ เอาหัวน็อตหันกลับลงไปเอาเกลียวยางลงไปแค่นั้นเอง แล้วก็บางคนถามเข้ามาว่าใช้จาระบีอะไรดี อันนี้ง่ายๆ สเปรย์จาระบีขาวนะครับ ฉีดลงไปใต้ลูกยาง ฉีดฉีดฉีดไปให้หมด แค่นั้นเอง มันก็ลื่นนุ่มนะครับ แค่นี้ เล่นเป็นก็ต้องทำเป็น เข้าใจบอ
ครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ